ดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องยานิงกกตูมค่ะ
ค่อยกำลังไล่กวาดน้ำออก
ตอนนี้มาบ้านสาวปานก่อนนะคะ
น้ำท่วม
อ่า
น้ำท่วมบ้านใคร
น้ำท่วมแถวนี้แถวหน้าบ้านนี่แหละ
บ้านสาวปาน โอ้น้ำท่วม
ไล่กวาดน้ำออก
น้ำท่วมหน้าบ้านสาวปาน
โอ้เรามาถึงบ้าน
เออน้ำท่วมแถว
บ้านก็สูงอยู่ไม่เป็นไรหรอก
ไม่สังกะสีมันรั่ว
เออ
มันก็เลยท่วมแถวนี้แหละ
บ่
อาจจะเปียกหน่อยนึง
อืม
ตั้งแต่เมื่อคืนค่อยทำ
อืม
วันนี้มาบุกบ้านสาวปาน
เป็นสิบรอบแล้ว อ่าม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 าทำไมไม่ไปจำปาดงด้วยกัน
อ่า
ไป
ก็ไปมาถามอยู่นี่แหละว่าจะไปอะไรอะไร
พรุ่งนี้ไปวัน
อ่า
ไปให้กำลังใจลุง
เออ
อ้าวเปียกหมดเลยได้นี่
เออก็น้ำมันท่วมเขายังว่าอยู่
มันรั่วตรงไหน
โอ
มันรั่ว
้
ไอ้ตรงที่รอยต่อนี่นี่มันสาดเข้ามาแล้วโห
บ้านสาวปานรั่วนะคะ
โจก
โอ้
เอฟ ซี
โจกโจกเพียงหลังคา
เพราะว่าเมื่อคืนเนาะฝนทำไม
บ่
อืม
ตกแรงขนาดเลย
อ๋อ ฝนแรงมากเลย
เดี๋ยวค่อยจะหา
นี่นะคะเรามาถึงบ้าน
ผ้าแห้งมาถูก่อน
โอ้
สาวปาน
ยข่อยไปเฮ็ดเวียกหลายข่อยละเมื่อย
นั่นแหละ เรียกอะไรกรีดยางเหรอ
เออ
มาหาแม่ออฟก็ไม่เห็น
บอก
ไป
เขาไปตึกยอยกยอหมดแล้ว
ไปยกยอทางไหน
ไปยกยอฮะ
แล้วเจ้าทำไมไม่ไปไทย
ตัวเรียกไปทำงาน
ไปยกยอที่ไหนล่ะ
ฮะ
แม่ออฟน่ะ
โอ้เปียกหมดเลย
ทำไมธรรมชาติปานสวยมาก
อืม
เดี๋ยวจะเอาอะไรมาให้กินก่อนแป๊บนึง
โอ้
ไปนั่งรออยู่นี่แหละ
มีอะไรให้กินอีกอือหือ
อะไรนี่ สวยแท้
ฮะ
ต้นอะไร
ต้นอะไร
บอนสีบ่
แสงเงินแสงทอง
แสงเงินแสงทอง
โอ้ โอ้ แสงเงินแสงท้อง
โอ ยแสงหมดเลย
อันนั้นบอลลายบ่นู่นน่ะนู่นลายนู่น
แม่คุณ
โอ้โห กระถางก็โห สุดหรูเลย
สุดหรูจริงๆเนาะ
โอ้โห กระถางนี่เท่าไหร่ปาน
บ้านสาวปาน
แพงแท้เนาะกระถางนี่เนาะ
อัญมณีนะคะมา
กระถางนี่อันเท่าไหร่
อัญมณี แล้วถามคู่ละกี่ร้อยนะจำไม่ได้แล้ว
โอ้โห
เพราะว่า
สวยจังเลยกระถาง โอ้ยตำบักต้อง ปาดตะ
เอาตำหมกต้องมาให้กินทำไมตำแต่เช้าแท้
อือหื
คิดอยาก
อ
ว้า
คิดอยากกินไปแล้วคนเห็นนี่
โอ้ยตำแต่เช้าแต่เนาะตำบักต้องนี่เนาะ
กินแล้วก็มีแรงทำงานนวดเลยนะ
บ่
ว้า
โอ้ยแม่นแล้วเจ้าบ่ทันได้เฒ่าเฒ่าแน่ตุข่อยนี่เซอะเนาะ
อืม
เมื่อยเมื่อยแล้ว พวกข่อยน่ะไม่ไหวแล้ว
โอ๊ย มาก็เอาตำบักต้องมาให้กิน
อืม อืม เอามาตำบักต้องให้กินเลย
นี่นะคะ
ไม่มีมะเขือคืน
ตำตั้งแต่เช้า อ้าวตำบ่มีมะเขือคืนอีก
ป้า ตำบักต้องแบบนี้นะคะ
โอ้เป็น
เอฟ ซี
น้ำแบบ
ตาแซ่บแท้นี่อุ้ยน้ำลายไหลเลย
กินกินกิน
ย่าหนิงถึงกับน้ำลายไหลนะคะไปศาลไหม
โอ้ย น้ำลายไหลเลย
มาเห็นแล้วน้ำลายไหลค่ะ
พรุ่งนี้นะไปหน้าศาลไหมคะ
โอ้ย ไปสิจังว่ามาหาติดต่อรถอยู่ ก็ไปถามแวะถามรถพี่แดง
อืม พี่แดงอยู่นะพี่แดงมายัง
ยัง
พี่แดงไปแต่มันไม่โทรหาแก
อืมไม่ได้เบอร์ อืม
นั่นย่าหนิงย่าย่ามีอยู่แม่บุญถิ่นมีอยู่
แซ่บ
เจอก็หายหน้าหายตาไปตั้งนานค่อยเดือนที่แล้วเราไปนอนค่อยไปนอนนะคืนหนึ่ง
เจ้ย เจ้ยไปจำศีล เจ้ยไปจำศีลพุ่นเด้อไปนอนนั้นคืนหนึ่งบ่
อืม เออ
นอนบ้านน่ะ
เออ
โอ้เป็นไง
ฮะ
มีเพื่อนไหม
เยอะแยะ
เพื่อน สองสามตัวแซวๆอยู่
ใช่
ว่าแล้ว
กำลังไลฟ์สดฝนตกก็กวักลงมา
ว่าแล้ว
มาค่ะ เอฟ ซี มากิน
อุ้ย
รถจ้าสตาร์ทไม่ติดแล้วสตาร์ทติดแล้วก็ไปไม่ได้ก็ไม่เอาไปเลย
เหรอ
ค่อยกลัวค่อยก็เลยนั่นแหละ
ทำไมไม่เอา
ได้มา
สตาร์ทติดแล้วเอาไปไม่ได้ มันเป็นไรเป็นไรเอาไปไม่ได้
ฮะ แจ็คเอาไปแล้วก็เวลาเอาออกมาหน้าบ้านแล้วก็สตาร์ทไม่ติดอีกเขาก็เลยจูงเข้าไป
อืมนี่นะคะ
อืม อืม
เขาก็เลยไม่เอาเข้าไปเลย
อืม
จะดมดูเหรอ อืมอ่ะกินด้วย
อืม
จะ
อ่ะ
กินเลยกินเลย
กินแล้วบ่
กินดีกว่าอย่าไปใส่กางเกงนะ
อืม
หนูอาบน้ำลูกมาอาบน้ำอาบสองรอบแล้วนะ
อืม อืม
มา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 
อ
เอาไปื
ม
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่
แซ่บ ปลาแดกนัวแท้อืมโอ้โห
นี่นะคะ
ว้าว
อืม
อร่อยจังเลย
อืม
อืมพอดีพอดี
อร่อยบ่เจ้ย
มันไม่เผ็ด
เอาคำใหญ่ๆเจ้ย
อืมไม่ค่อยเผ็ดใส่น้ำตาล
พอดี
เอาคำใหญ่ๆเจ้ย
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
เอาข้าวไหม
ไม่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  ป้าบ่เจ้ยเอาข้าวบ่เด้ข้าวนี่ติบข้าว
สดน้ำข้าว ไม่เจอก็ยังกินได้อยู่ดี
ติบข้าวเด้
ไม่ข้าวข้าวเย็น
อืม
ข้าวแต่ก่อนไปจำปาดงแล้ว
อืม
อืม
อืม ตำต้องแต่เช้าๆอือ
มาถึงก็ได้กินตำบักต้องเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
อืม
มาถึงก็กินตำมักต้องเลย
เขาก็หาเพื่อนกินอยู่ดีที่พวกเจ้ายังมา เพราะยังมีเพื่อนกิน
อืม
มาหา
อืม เออ ค่อยอยากมาหาถามชาเขียวค่อยอยากได้ชาเขียว
เฮาบ่มีเนาะ
ไม่มียายหนิงก็มีอยู่กับแม่ออฟแม่ออฟมาให้อยู่
เหรอ
ใช่
โอ้ โอเคเลย
รู้สึกว่าแม่ออฟเอามาให้
โอเคเลยงั้นโอเคเลย
แหมยาหนิงก็ได้กินแต่เรานะไม่ได้กิน
ละ เราน่ะเราไม่ได้
อืม
แม่วาลีบ่ชื่อแม่อะไรนะซื้อให้นะ
อืม อืมป้าวาลี
เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละเออนั่นแหละเออ้คุณนารีรัตน์นั่นแหละ
นารีรัตน์โอ อืมคุณป้าวาลีนะให้ตลอดเลยทุกครั้งทุกรอบ
อืม อืม
โอ้เราจะได้กินชาแล้ว
ให้ไม่ให้กำลังบ้านทนายเดี๋ยวลองถามว่าเห็นอยู่นะสองกล่องนะ
ใช่ อื
อยู่บ้านแม่ออฟก็
มสุดยอดเลย
เดี๋ยวลองถามแม่ออฟดู
มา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 
ขอบคุณคุณป้าวาลีอีกแล้ว
ลองถามแม่ออฟก่อน
อ๋อ
ว่าแม่ออฟได้เอามาให้ไหมนะ
จ้ะโอเคแม่ออฟอยู่เดี๋ยวต้องตามไปหาแม่ออฟที่นาที่นาเนาะ
เออ นั่นแหละ
ไปดูพ่อเปา
หรือว่า
ยกยอด้วย
ใครลืมมาให้
ไปดูพ่อเปายกยอด้วย
น้ำท่วมโอ้ยน้ำสาด
มาค่ะ เอฟ ซี
น้ำเต็มหมดเลยบ่
มาถึงก็มา
อืม
อ
กินื
ม
ตำหมักต้องนะคะ
เดี๋ยวสิ
โอ้ยแสบแสบเจ้ย
ตำกระท้อน
ก็เลยทำความสะอาด
สู้สู้เจ้ยอ่ะปลาร้าเอามาแต่ใส่คือแสบแท้
ทอนบ้านเรา
ซื้อเต่างอย
ป้าปลาร้ากะนัวเนาะเจ้ยเนาะ
อืม
อร่อยนะ
อืม
ปลาร้าก็ผสมกับปลาร้าต้ม
แซ่บนะเจ้ยเนาะ
กินเยอะๆแซ่บก็
โอ้โหย
เดี๋ยวค่อยจะอดใจไม่ได้ค่อยก็ไปเอามากินกับข้าวเช้ามา
อืม เออเนี่ยเจ้าก็อดใจไม่ได้อีกแล้ว
นั่นแหละเห็นพวกเจ้ากินก็
เอา อืม แซ่บนะเจ้ยเนาะ
แซ่บมันพอดี
อืม อร่อยสุดเลยเจ้ย
พอดีพอดี
โอ้โห อืม
ตำ
โอ้โห
บักต้องแต่
สุดสุดสุดอืม
ก็สายแล้วนะมันไม่ใช่ตอนเช้า
เออ ก็นึกว่าอยู่แต่เราก็ว่าจะอยากกินเมี่ยงอยู่เด้ล่ะ สมดังคึดอยู่ อืม
มา
อืม อร่อยเลย งานนี้ มาบ้านสาวปานต้อนรับด้วยตำบักต้อง
ได้กินตำบักต้องแล้วเอฟ
อื
ซี เอ้ย
ม
แซ่บแซ่บ
คือมากหมานแต่เช้าเถอะน้อมื้อนี้
แซ่บแซ่บแซ่บ
เออแซ่บแซ่บแซ่บค่อยบ่ได้เคี้ยวได้ค่อยกลืนเลยนะเจ้าดิ
เขาก็กลืนเลยนะ
เหมือนกันนะเออ
เพราะว่าเคี้ยวไม่ได้มันเปรี้ยว
เนาะเหมือนกันกลืนเลย
กลืนเลยเหรอไม่เจอก็
แซ่บแซ่บมามามา
อืม จือกลืนเหมือนกันกลืนลึดเลย
ไม่เจอโทรศัพท์คนพังแล้ว
เอ้า
หืม
ทำไมต้องพัง
หน้าจอมันแตก
เอ้าทำไมล่ะ
หืม
มันล้มมันตก
เออมันตกตั้งแต่งานวันเกิดลุงจิมแล้วก็
แล้วไปเอาใหม่บอก
อืม
ยังไม่ได้เอาใหม่แล้วจะไปซ่อมมาแล้วมันแล้วไม่มีปัญญา
ไปซ่อมวันไหน
อ๋อ
เอาใหม่ละ เดี๋ยวจะไปซ่อมเดี๋ยวไปมุกเดี๋ยวไปดูก่อนไปที่นั่นก็ไม่มีอะไร
อ๋อ
มันต้องได้สั่งสองสามวันถึงได้
โอ้
แผงหน้าจอ
ของค่อยเด้นี่ของค่อยซ่อมมาแล้วนี่
จะไป นึกว่าจะไปวันนี้แล้วไปซื้อซิม
ซ่อมเท่าไหร่
สามพันแปด
เน็ต
ร้อยสี่พันห้า
ไปบ่ไปวันนี้ไปไปซื้อซิมเน็ตด้วย
อืม สามพันแปด
ฮะ
ซิมเน็ตค่อยก็ไม่ได้
มันก็เปลี่ยนไม่ได้อยู่ดีแต่งอมันก็ต้องจอง
ใช่
มันก็ต้องสั่งจอง
โอ้โหสุดยอดนะคะตำหมักต้องนะคะ
มามา
มันก็ต้องสั่งจองก็
บ้านสาวปานนะคะแซ่บหลายแซ่บแซ่บหลาย
ประมาณหลายวันอยู่
อืมอืม ปากันกินตำหมักต้องกัน
ถ้าไม่ลงไปสั่งจองไว้
ตอนนี้ เอาคำใหญ่ๆเลยไม่เจ้ยไม่เจ้ยไม่เจ้ย
อืม อื
นี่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 ไม่เจ้ยนี่อมรูดเลย
ม เดี๋ยวค่อยจะได้คืน
<coughs> เอาเลยอมรูดอมรูดป้าเม็ดมันน่ะ
มาแซ่บเด้ออมนะ
เนาะปานอ่าลองดูสิ อ่าลองสาปานสาปานอมอมป้าอ่ะ
นะ
เอาป่านเอาเลยลูกใหญ่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ป้าม
ๆอืม โอ้
ใช่ใช่ค่อยก็ชอบแบบนั้นแหละ
แต่ก่อนนะค่อยอื่นตลอดเลย
อืม โอ้โหน่ากินจังเลยนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอขอบคุณมากค่ะที่ช่วยดูคลิปให้นะคะเจอกันคลิปใหม่นะคะบ๊าย
ตอนนี้แล้วเขาบอกว่า อย่าไป กลืนเม็ดมันเด้อเดี๋ยวมัน มาค่ะมาค่ะ เอฟ ซี มากินด้วยกัน
มันมันมัน
บาย